ครับมาติดตามประเด็นทางด้านเศรษฐกิจนะครับตอนนี้คณะกรรมาธิการหลายๆชุดนะครับต้องทำงานกันอย่างหนักนะครับกับกรณีการประมูล 3G นะครับตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับวันนี้นะครับคณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องของการทุจริตและก็การเสริมสร้างธรรมาภิบาลวุฒิสภานะครับได้นำคณะนะครับไปยื่นหนังสือกับทางปปช.แล้วนะครับตั้งแต่ช่วง 10 โมงเช้าที่ผ่านมานะครับโดยไปยื่นให้กับประธานปปช.นะครับปานเทพกล้านณรงค์ลานนะครับที่สำนักงานของปปช.สนามบินน้ำนะครับให้ตรวจสอบว่าการประมูล 3G ที่ประมูลไปตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมเข้าข่ายกับการทำผิดพรบหัวประมูลหรือไม่นะครับโดยวันนี้ครับทางประธานคณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องของการทุจริตและก็การเสริมสร้างธรรมาภิบาล คุณสุมนสุตวิริยวัฒน์นะครับ ได้พูดถึงกรณีที่กรรมาธิการได้ศึกษาตรวจสอบนะครับ ก็บอกว่าได้รับการร้องเรียนจากประชาชนที่มีการตั้งข้อสังเกตของการประมูลว่าโปร่งใสหรือไม่นะครับจึงมีมติมอบให้อนุกรรมการกฎหมายป้องกันการทุจริตและก็การเสริมสร้างความเป็นธรรมในสังคมนะครับที่มีทางคุณไพบูลย์นิติตะวันสวสรรหาเป็นประธาน โดยหลังจากการตรวจสอบแล้วนะครับก็พบว่ามีข้อสังเกตหลายประการเกี่ยวกับการประมูล 3G นะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งราคาเริ่มต้นประมูลที่ต่ำเกินไปเรื่องของพฤติกรรมของบริษัทที่เข้าประมูลที่ไม่มีการแข่งขันนะครับเรื่องของพฤติกรรมของบอร์ดโทรคมนาคมที่มีการเร่งรีบลงมติเห็นชอบผลการประมูลแม้ว่าจะมีคนคัดค้านจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลังจากตรวจ สอบแล้วนะและได้ข้อมูลเหล่านี้มาก็นำข้อมูลเหล่านี้มาให้ปปช.เป็นผู้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งให้เกิดความโปร่งใส นะครับเลยก็บอกว่าอยากให้ปปช.นำเรื่องที่ว่านี้พิจารณาให้เร็วที่สุดนะครับเพราะประเด็นนี้อาจจะเข้าข่ายกับการทำความผิดพรบหัวประมูลซึ่งก็เป็นหน้าที่ของปปช.โดยตรงนะครับและวันนี้เองนะครับที่อาคารวุฒิสภาตั้งแต่ 10 โมงเช้าที่ผ่านมากรรมาธิการก็มีการเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการประมูลทั้งบริษัทเอกชนที่เข้าประมูลนะครับตัวแทนจากบอร์ดโทรคมนาคมทางประธานกสทช.ตัวแทนคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเข้ามาชี้แจงในประเด็นนี้ด้วย นะครับขณะที่ฝั่งของเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรคุณสุวิจักขณ์นาควัชระชัยนะครับหลังจากที่มีข่าวคราวออกมานะครับว่าบอร์ดโทรคมนาคมของกสทช.อาจจะทาบทามมาเป็นประธานสอบกรณีการหัวประมูลขึ้น 3G นะครับว่าเป็นจริงหรือไม่วันนี้ครับผู้สื่อข่าวไปสอบถามทางเลขาธิการท่านนี้นะครับก็บอกว่าตอนนี้ได้รับการทาบทามมาจริง ซึ่งก็ไม่ขัดข้องนะฮะแต่อยากให้รอหนังสือเชิญอย่างเป็นทางการก่อนและต้องขออนุญาตจากประธานสภา ก็ยอมรับนะครับว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่แต่ตัวเองไม่หนักใจมากเท่าไหร่นะครับก็จะตรวจสอบตามระเบียบว่าด้วยการประมูลวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ว่ามีการประมูล ว่ามีการหัวประมูลหรือไม่นะครับก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากในการตรวจสอบนะครับ ขณะเดียวกันครับผู้สื่อข่าวก็สอบถามบอกว่าการที่มีบริษัทเอกชนเข้าร่วมประมูลแค่3แห่ง ถือว่าน้อยเกินไปหรือไม่นะฮะคุณสุวิจักก็ตอบว่าคงต้องดูเงื่อนไขการประมูลก่อนเพราะโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่ใครจะประมูลได้คงจะต้องเป็นบริษัทที่มีศักยภาพเพราะทางราชการต้องการความมั่นใจว่าจะทำงานให้กับทางราชการประสบความสำเร็จ ไม่ได้ดูน้อยเกินไปนะครับถ้าหากว่ามีแค่3บริษัทที่ทำงานถ้ามีแค่นี้ก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับขณะที่กรรมการชุดนี้ ถ้าหากว่ามีการฟอร์มทีมแล้วก็จะมีการเชิญคนกลางมาจากทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นไม่กลัวว่าจะเป็นการฟอกความผิดให้กับโครงการนี้ก็ยืนยันจะตรวจสอบด้วยความเป็นธรรมและก็เป็นกลางมากที่สุดยึดหลักผลประโยชน์ของประเทศและก็ประชาชนถ้าหากว่ามีการแต่งตั้งคณะกรรมการชุดนี้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็จะมีการรีบ เรียกประชุมกรรมการวางหลักเกณฑ์ในการตรวจสอบ และท้ายที่สุดก็จะนำพาไปสู่การเร่งสรุปผลการตรวจสอบให้เร็วที่สุดนะครับนี่ก็คือในมุมของเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับขณะที่คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองนะครับวันนี้เขาก็เชิญทางประธานกสทช.แล้วก็ประธาน TDRI มาชี้แจงเรื่องของการประมูล 3G ด้วยนะครับรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวจะไปสอบถามจากผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ที่รัฐสภานะครับคุณนิกร ยิบสวัสดิ์ครับสวัสดีครับคุณนิกรครับ
สวัสดีครับคุณเทพกิจครับ
ครับในมุมของกสทช.ใครเดินทางมาชี้แจงครับ
วันนี้ก็ต้องบอกว่าเดินทางมาค่อนข้างครบนะครับคนสำคัญที่เดินทางมาในวันนี้นะครับก็คือ พันเอกเศรษฐพงศ์มริสุวรรณนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมรวมถึงกรรมการกทคคนอื่นๆนะครับวันนี้ก็ เดินทางมาครบทั้งหมดโดยเฉพาะคุณสุทธิพลทวีชัยการนายแพทย์ประวิตร อี้สถาพรวงศานะครับวันนี้ก็เดินทางมาชี้แจงกับคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎรครับ
ครับ
ขณะที่อีกด้านนะครับนอกจากกสทช.แล้วอีกด้านที่เดินทางมาชี้แจงในวันนี้ก็คือทางประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI ครับคุณสมเกียรติตั้งกิจวานิช วันนี้ก็เดินทางมาชี้แจงด้วยนะครับต้องบอกว่าประเด็นสำคัญที่มีการชี้แจงก็มีการพูดถึงในหลากหลายข้อสงสัยที่เกิดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะราคาขั้นต่ำกับการประมูล 3G ที่ผ่านมารวมถึง ข้อสังเกตนะครับของหลายฝ่ายที่ออกมาวิจารณ์ว่าการประมูลครั้งนี้มีการฮั้วหรือไม่นะครับซึ่งขณะนี้ก็ยังคงอยู่ระหว่างการชี้แจงของทางฝ่ายกสทช.นะครับแต่ผมจะรวบรวม
ครับ
การชี้แจงที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ครับใช่ฮะ
ก็เริ่มตั้งแต่ทางฝ่ายที่ออกมาวิจารณ์อย่างประธาน TDRI นะครับก็ คุณสมเกียรติก็มีการ ไล่เรียงประเด็นลงมาเลยนะครับโดยเฉพาะ ในเรื่องของอัตราค่าบริการของผู้บริโภคนะครับว่าผลจากการประมูลที่ต่ำจะมีผลต่อค่าบริการหรือไม่ซึ่งอาจารย์สมเกียรติก็ยืนยันถึงผลการศึกษาที่ผ่านมานะครับว่าไม่ว่าผลการประมูลที่ออกมาจะถูกหรือว่าแพงก็ไม่เกี่ยวข้องกับอัตราค่าบริการของผู้บริโภคครับก็มีการ ไปเปรียบเทียบนะครับกับการประมูลที่ผ่านมาของ 17 ประเทศทั่วโลกครับที่มีการประมูลในลักษณะเดียวกันพร้อมกับ มีการ โจมตีทางกสทช.นะครับว่าการประมูล 3G ที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความล้มเหลวนะครับโดยเฉพาะการแข่งขันที่ครั้งนี้
ครับ
มีการยกว่าใบอนุญาต 3 ใบแล้วก็มีผู้ประกอบการ 3 รายที่เข้ามาทำให้ไม่เกิดการแข่งขันเท่าที่ควรครับรวมถึงประเด็นสำคัญในเรื่องของรายได้ที่จะเข้าสู่รัฐนะครับก็มีการตอบโต้ถึงประเด็นนี้ก็มีการยกนะครับว่า ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการประมูลใบอนุญาต 3G นะครับ
ครับ
ประเทศไทยก็มีการใช้ระบบของสัญญาสัมปทานนะครับที่ผู้ประกอบการจะต้องจ่ายเงินให้กับรัฐวิสาหกิจ ต่อปีเนี่ยก็จะมีตัวเลขประมาณ 48,000 ล้านบาทนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะหายไปด้วยนะครับหากมีการประมูลใบ 3G แล้วก็มีการประกาศใช้ในที่สุดนะครับแล้วก็มีการพูดถึง ตัวเลขของการประมูลใบอนุญาต 3G ในครั้งนี้นะครับที่มีการกำหนดราคาขั้นต่ำอยู่ที่ 4,500 ล้านบาทรวมกันแล้ว ที่จะใช้ประมาณ 15 ปีหลังจากนี้นะครับก็มีการคำนวณตัวเลขว่าประมาณ 13,500 ล้านบาทซึ่งเฉลี่ยในแต่ละปีก็ ทำให้ผู้ประกอบการต้องจ่ายไปเพียงประมาณ 900 ล้านบาทนะครับซึ่งทางอาจารย์สมเกียรติก็มองว่า ส่วนนี้ทำให้รัฐเสียประโยชน์อย่างมากนะครับกับการประมูลที่ผ่านมา
ครับ
ขณะที่ทางฝ่ายของกสทช.นะครับก็
ครับ
นำโดยทางพันเอกเศรษฐพงศ์นะครับก็มีการชี้แจงถึงบทบาทของกสทช.นะครับว่าเป็นไปตามพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ปี 2553 ครับที่มีภารกิจสำคัญคือการ เปลี่ยนผ่านจากระบบ สัญญาสัมปทานไปสู่ใบอนุญาตโทรคมนาคมนะครับซึ่งเป็นกติกาของสากลแล้วก็ อีกหน้าที่สำคัญก็คือการประมูลครั้งนี้จะต้อง สร้างความสมดุลใน3ส่วนหลักๆครับคือการหารายได้เข้าสู่รัฐ และเรื่องของผลประโยชน์ของผู้บริโภคนะครับแล้วก็ส่วนที่3คือการอยู่รอดของผู้ประกอบการ ที่จะมีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมครับซึ่งทาง คุณเศรษฐพงศ์นะครับก็ มีการชี้แจงถึงเหตุผลนะครับในการกำหนดสล็อตนะครับในการ ประมูลที่ผ่านมานะครับเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนจาก 20 15 10 มาเป็น 15 15 15 นะครับ
ครับ
เนื่องจากป้องกันไม่ให้เกิดการผูกขาดจากผู้ประกอบการรายใหญ่ครับแล้วก็มีการ พูดถึงในช่วงท้ายนะครับก็ดูเหมือนว่า ยืนยันนะครับว่าทางกสทช.ยึดเรื่องของ รายได้เข้ารัฐเป็นเรื่องรองครับเพราะว่าเรื่องสำคัญที่กสทช.จะต้องทำก็คือการจัดสรรคลื่นความถี่ให้ได้ครับเพราะว่าจะต้อง เข้าสู่ระบบของสากลคือการเปลี่ยนจากสัมปทานไปเป็นใบอนุญาตครับแล้วก็ช่วงท้ายก็ ดูเหมือนว่าจะพอทำใจนะครับว่าไม่ว่าทางกสทช.จะมีการออกรูปแบบกฎเกณฑ์ในการประมูลแบบไหนก็คงจะต้องมีเสียงวิจารณ์ครับซึ่งในสุดท้ายก็พร้อมที่จะน้อมรับการตรวจสอบแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ยืนยันนะครับว่าการประมูลที่ผ่านมาไม่มีการแสวงหาผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นครับ
ครับในส่วนของกรรมาธิการเองเขาให้ทางออกไหมฮะหลังจากที่เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงคนที่มีการท้วงติงเนี่ยมาหารือแล้วฮะ
ตอนนี้คาดว่าหลังจากนี้คงจะมีการสอบถามนะครับโดยเฉพาะประเด็นในเรื่องของการประมูลที่ผ่านมาเนี่ยมีการฮั้วหรือไม่เพราะว่า ขั้นตอนณขณะนี้ยังคงอยู่ระหว่างการชี้แจงของทั้งสองฝ่ายอยู่ครับคือทาง TDRI แล้วก็ทางกสทช.ครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณนิกรครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณนิกรยิศวัสดิ์นะครับผู้สื่อข่าวของ Nation TV นะครับที่วันนี้ไปเกาะติดอยู่ที่รัฐสภานะครับก็มี ทั้งมุมคนที่ให้เดินหน้าการประมูล 3G และก็การบริการ 3G นะครับขณะที่อีกมุมหนึ่งก็มีเสียงท้วงติงมาจากทาง TDRI นะครับวันนี้ก็มาหารือกันแล้วก็มาชี้แจงนะครับที่คณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองนี่แหละฮะขณะที่ในมุมของกสทช.เองนะครับนอกเหนือจากวันนี้ที่เดินทางไปที่รัฐสภาเองแล้วเนี่ยก็มีการนำเอกสารนะครับไปยื่นกับ 4 องค์กรนะครับให้ตรวจสอบได้เลยนะครับเพื่อที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของการประมูล 3G ครับ 4 หน่วยงานนะครับที่กสทช.ได้ นำหนังสือไปยื่นนะครับก็คือสำนักงานผู้ตรวจเงินแผ่นดินนะครับหรือว่าสตง.สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นะครับรวมไปถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI และสุดท้ายก็คือสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนั่นเองนะครับโดยวันนี้ครับทางเลขาธิการกสทช.ฐากร ตัณฑสิทธิ์นะครับก็บอกว่าที่ต้องนำเอกสารนะครับการประมูล ความถี่ 3G นะครับไปยื่นให้กับ4องค์กรก็เพราะว่าเพื่อจะยืนยันถึงความโปร่งใสทุกขั้นตอนของการประมูลนะครับ แล้วก็บอกว่าพร้อมที่จะรับการตรวจสอบจากสังคมนะครับที่ผ่านมาก็ยึดประโยชน์ของประเทศชาติและก็ประชาชนเป็นที่ตั้ง การมายื่นเอกสารในวันนี้ก็เป็นความตั้งใจของสำนักงานกสทช.ที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจกับประชาชนชาวไทย โดยตอนนี้นะครับบอกว่ายังไม่ได้รับหนังสือแจ้งให้มาชี้แจงแต่อย่างใดนะแต่ ยังไม่ได้รับหนังสือก็มาชี้แจงก่อนได้เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็มีการนำเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งการประมูลครั้งก่อนที่ท้ายที่สุดไม่เกิดการประมูลขึ้นในสมัยของกทช.นะครับแล้วก็เอกสารที่ประมูลครั้งล่าสุดของกสทช.เองก็เริ่มตั้งแต่การแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเตรียมความพร้อมการประมูลเอกสารการรับฟังความคิดเห็นนะครับที่ผ่านความเห็นชอบจากบอร์ดโทรคมนาคมและก็ประกาศหลักเกณฑ์การประมูล ข้อมูลการยื่นขอรับแบบคำขออนุญาตของผู้สนใจทั้ง 17 รายตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับยังมีหนังสือขอความร่วมมือกระทรวงคลังและก็สถาบันการเงินเพื่อที่จะขอให้ออกหนังสือรับรองให้กับผู้สนใจเข้าร่วมประมูลอีกด้วยนะครับนี่ก็คือเอกสารสำคัญที่ นำมายื่นให้กับ 4 องค์กรตรวจสอบในวันนี้เลยนะครับก็ครบหมดทุกด้านเลยนะขณะเดียวกันก็มีความเชื่อมั่นนะครับบอกว่าหลังจากที่มายื่นแล้ว ก็บอกว่าเอกสารทั้งหมดยืนยันได้ว่ากระบวนการที่ผ่านมาถูกต้องโปร่งใสและก็สอดคล้องกับหลักมาตรฐานสากล ก็ไปยื่นนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าสำหรับ ทางปปช.นะครับ เริ่มแรกเนี่ยวันนี้เขาไปยื่นให้กับสตง.ก่อนนะครับและหลังจากนั้นไปก็บอกว่าจะไปยื่นให้กับปปช.แล้วก็ DSI โดยบอกนะฮะบอกว่าหลังจากที่ยื่นแล้วเนี่ยก็อยากให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยรีบตรวจสอบสักทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะก็เลยทำให้ หน่วยงานที่จัดประมูลอย่างกสทช.ไม่สบายใจมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาพยายามที่จะทำอย่างเต็มที่ และทำด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วนั่นเองนะครับ มาปิดท้ายกันที่ตัวเลขการส่งออกกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับวันนี้ กระทรวงพาณิชย์มีการเปิดเผยตัวเลขการส่งออกของเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าวันนี้นะครับการส่งออกกันยายนเติบโตมาได้แล้วนะครับ 0.2% ในขณะที่ตัวเลขการนำเข้านะครับยังคงลดลงไป 7.7% นะครับวันนี้ทางรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ภูมิสารผลนะครับมีการเปิดเผยตัวเลขการส่งออกเดือนกันยายนนะครับ ก็ปรากฏว่ามีมูลค่าอยู่ที่ 27,888 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับขยายตัวเพิ่มขึ้น 0.2% นะครับขณะที่ตัวเลขการส่งออกมกราคมถึงกันยายน 9 เดือนของปีนี้นะครับมีมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ 172,347 ล้านเหรียญสหรัฐก็ยังขยายตัวลดลงไปถึง 1.13% นะครับเมื่อเทียบเดียวกันกับ 9 เดือนของปีที่แล้ว ขณะที่การนำเข้า 9 เดือนนะครับก็ขยายตัวเพิ่มขึ้น 5.76% เมื่อมีการนำเข้ามากกว่าการส่งออกนะครับก็เลยทำให้ประเทศไทยขาดดุลการค้า 9 เดือนปาเข้าไปแล้ว 11,954 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับโดยนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ให้สาเหตุนะครับว่าตัวเลขการส่งออกไทย 9 เดือนของปีนี้ยังคงติดลบก็มาจากการที่ภาวะเศรษฐกิจของโลกยังคงชะลอตัวนั่นเองครับ และทั้งหมดก็คือประเด็นทางด้านเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามประเด็นทางด้านการเมืองกันต่อครับ